เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้นะครับเป็น Honda Accord ครับ สวยทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ เบาะหนังตามรูปนี้เลย เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าครับ สวยกิ๊บเลยทีเดียวนะครับ สามารถสดได้ผ่อนได้ด้วยนะครับคันนี้สำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนครับ ดาวเพียงบาทเดียวเท่านั้นเอง คันนี้นะครับไม่ต้องใช้เงินก้อนกันเลยนะครับ ผ่อนประมาณ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ กับ Honda Accord ปี สองพัน นะครับ เกียร์ออโต้สภาพสวยนะครับรีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ นานๆจะมีมาให้เลือกกันสักทีนะครับรถหลักหมื่นผ่อนได้เลยนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ นี่เป็น Honda Accord ปี สองพัน ครับ ราคาเงินสด เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ สีสันเงางามตามรูปนี้เลย ภายในก็ยังสวยเบาะหนังเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าเบาะไม่ขาด ห้องเครื่องสะอาดนะครับ ตามรูปนี้เลยสะอาดแห้งๆ สวยๆ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับพิกัดดูรถอยู่แถวเขื่อนภูมิพลนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็สามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ